เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองแบบสุดๆครับหลังได้เห็นข่าวของจูสเบลสุนทรัพย์ครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่กำลังเจอกับบททดสอบสำคัญในการเปลี่ยนผ่านจากผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพครับสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงนะครับจนทำให้เรานะครับได้เห็นภาพของเอกลักษณ์ทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันครับว่ากันว่าดรีมทีม 2025 ของไทยเราในการสู้ศึกเอเชียเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองแบบสุดๆกับเวลูกครึ่งผสมแข้งไทยในเจลีกรวมไปถึงแข้งไทยนะครับทั้งดาวรุ่งตัวเก่าในไทยลีกจะลงตัวหรือไม่นะครับมาฟังบทวิเคราะห์กันครับคุณผู้ชมซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ชาติเดียวในอาเซียนด้วยนะที่มีสไตล์เป็นของตัวเองแบบนี้นะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราหน่อยนะครับผมขึ้นเฮดประเด็นสำคัญที่น่าจับตามองก็คือเรื่องราวของจูสเบลสุนทรัพย์กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษกับชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงเนาะต้องยอมรับว่ากองหน้ารายนี้นะครับวัยแค่20 ปีเองนะแล้วก็ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับจากการ transformation จากนักเตะ ระดับเยาวชนสู่นักเตะอาชีพแบบเต็มตัวค่อนข้างตะกุกตะกักพอสมควรนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเลือกออกมาล่าฝันนะครับคือไม่ได้เล่นกับสโมสรใหญ่ในลีกเมืองผู้ดีในประเทศอังกฤษนะว่าโอ้โหโปรไฟล์ของจูสเบลเนี่ยนะครับทั้งเชลซีทั้งสเปอร์ หรือแม้กระทั่งนะครับก็มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยเจ้าตัวมีโอกาสจะไปถึงระดับทีมชาติชุดใหญ่ของอังกฤษเลยนะแต่ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกราฟของจูสเบลวันนี้เนี่ยออกไปล่าฝันในลีกสเปนกับกอร์โดบา FC นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ทีมในลีกสูงสุดด้วยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าการย้ายทีมครั้งนี้ของเจ้าตัวเนี่ยจะเจอกับอุปสรรคก็คือโอกาสในการลงสนามมันน้อยไปสักนิดนึงนะครับว่ากันตามความจริงเนี่ยนะครับจูสเบลได้ลงสนามนะครับในฟุตบอลถ้วยของสเปนอย่างโกปาเดเรนะครับ1เกมเท่านั้นในฐานะตัวจริงแล้วยิงประตูในเกมนั้นได้ด้วยนะแต่ว่าในลีกเนี่ยนะครับ ผ่านไปแล้วเนี่ย7เกมหลังจากที่ตัวย้ายมานะครับก็ได้ลงแค่75 นาทีเท่านั้นนะครับทางสโมสรก็เลยมีข่าวว่าอาจจะพูดคุยกับจูสเบลว่า อาจจะปล่อย ยืมตัวไปก่อนไหมนะครับในช่วง ตลาดฤดูหนาวเดือนมกราคมซึ่งอันเนี้ยผมพูดได้อย่างชัดเจนนะ ว่าข่าวเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกจูสเบลอายุแค่20อย่าเพิ่งไปตัดสินใจหรือว่าไปตัดสินเด็กอายุ20เด็ดขาดนะครับยังมีโอกาสต่อยอดเติบโตนะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องหาทีม ที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับและแน่นอนเมื่อมาพูดถึงสถานการณ์ กับทีมชาติไทยแล้วเนี่ยผมว่าจูสเบลสุนทรัพย์ ก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสนะ ที่ เขาเองเนี่ยอาจจะมาคิดพิจารณานะครับว่าเฮ้ย ในเมื่อณวินาทีนี้เนี่ยเส้นทางการค้าแข้งมันก็เริ่มชัดเจนนะครับโอกาสกับทีมชาติไทย มันจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมาติดตามแล้วกันเพราะว่าผมพูดได้เลยนะครับว่าเคสของจูสเบลเนี่ยเป็นหนึ่งในเคสที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากและสาเหตุที่ผมนะครับเข้าเรื่องราวของจูสเบลก่อนเป็นอันดับแรกในคลิปพี่น้องบอลไทยตัวนี้ เขาต้องการจะสื่อสารให้เห็นนะครับถึงทิศทางของทีมชาติไทย ในปี 2025 ผมชอบทำประเด็นเรื่องของดรีมทีมนะครับในช่วงต้นปีเสมอเพราะว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆว้าวๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่ผมเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับหลังจบศึกอาเซียนคัพ 2024 ก็คือ เอกลักษณ์ของทีมชาติไทยที่มีความเปลี่ยนแปลงไป อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไทยเราอาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเวเนี้ยแต่พอมาถึงณจุดๆนี้ผมว่าเวเนี้ยมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งก็คือ การได้นักเตะ ลูกครึ่งที่เล่นอยู่ในยุโรปมาเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับในรั้วของทีมชาติไทย ไล่ตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงทีมชุดใหญ่เนี่ยนะครับเราได้มีการ เพิ่มนักเตะในส่วนนี้เข้ามาแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีนักเตะเอราวันกานิเย่นะครับกลับมาเล่นทีมชาติไทย U20 นะแล้วก็ยังมีตัวละครลับนักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนเข้ามาอีกนะครับซึ่งอันนี้เป็นเยาวชนเนาะแต่ว่าในชุดใหญ่เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นอกเหนือจากความพยายามที่เราจะส่งนักเตะทีมชาติของเราเนี่ยออกไปเล่นยังต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นซึ่งเป็น target ใหญ่อยู่แล้วจากนักเตะที่เล่นในไทยลีกกระโดดไปเล่นในญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะ ไปต่อยอดนะครับแล้วก็พัฒนาฝีเท้าอะไรต่างๆนะครับแต่เวนึงที่ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของไทยคือ เราเนี่ยนะครับ กับโครงการหานักเตะลูกครึ่งเนี่ยนะครับมันยังคงต่อยอดต่อเนื่องเนาะคือมีอัปเดตและพัฒนายิ่งในยุคของมาดามแป้งเนี่ยชัดเจนมากคือการพยายามไปพูดคุยกับผู้เล่นลูกครึ่งไทยในลีกยุโรปฝีเท้าดีนะครับเพราะว่า เอาตรงๆนะ โมเดลเนี่ยมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เริ่มจับต้องได้มากขึ้นอันนี้ผมวิเคราะห์นะ มันน่าจะมาจากดิว ของนิโคลัสมิเคลสันแหละนะครับที่โอ้โหพอไทยได้นักเตะแบบนี้เข้ามาเนี่ยมันยกระดับได้จริงนะครับผมเชื่อว่าคนไทยสัมผัสได้ว่าตั้งแต่นิโก้เข้ามาเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยมันยกระดับมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะมันก็เลยมีโครงการที่มีการพูดคุยต่อยอดมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจูสเบลที่ผมพูดต้นคลิปนะครับว่า นี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยหรือแม้กระทั่งทางคุณมาดามแป้งเองเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อแล้วก็พูดคุยเจรจาให้มาเล่นกับทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นความพยายามที่ทางคุณมาดามแป้งก็มีการเชิญชวนให้เอริกคาวนะครับหนึ่งในนักเตะนะครับที่ว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งพรสวรรค์ที่แฟนบอลไทยก็อยากให้เจ้าตัวเนี่ยมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยเช่นกัน ซึ่งไอเวตรงเนี้ยนะครับผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่ในย่านอาเซียนเองนะครับก็อยากจะทำเหมือนกันนะเอาตรงๆเอกลักษณ์ของไทยเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องของลูกครึ่งนะคือ ลูกครึ่งเนี่ย ถ้าโดดเด่นเลยก็ต้องให้อินโดนีเซียเขานะครับลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยโอ้โหจากเนเธอร์แลนด์เนี่ยคือมันทีเด็ดจริงๆอันนี้ต้องยอมรับว่าโหดมากนะครับแต่ ในเวลูกครึ่งของไทยเนี่ยนะครับมันมีส่วนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าชาติอาเซียนจะยังคง ทำไม่ได้และก็ดูเหมือนว่าจะมีเพียงไทยชาติเดียวในอาเซียนเท่านั้นนะครับที่ใกล้เคียงกับ ความที่เป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆผมพูดถึงลูกครึ่งที่น่าจับตามองแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะลืมถึงรากของเราไม่ได้ก็คือนักเตะไทยที่ออกไปเล่นอย่างต่างประเทศวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของการส่งนักเตะไทยโดยตรงนะจากไทยลีกไปเล่นยุโรปเนี่ยอาจจะต้องมีการพับโปรเจกต์สักระยะหนึ่งแหละนะครับหลังจากที่ โมเดลของศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับที่ว่าแน่ๆว่าเจ๋งๆเนี่ยไปยุโรปก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับแต่ว่าเวนึงที่ดูจะเติบโตแล้วก็ผมเองดูไปก็ยิ้มมีความสุขไปก็คือการที่นักเตะไทยของเราเนี่ยแหละนะครับเปลี่ยนเจนแบบ 100% แล้วนะคือเปลี่ยนเจนคือหมายความว่า จากปกติที่เราได้ดูแข้งไทยในเจลีกเนี่ยเราก็มักจะนึกถึงชนาธิปธีราทรธีรศิลป์เนาะ แต่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนเวแบบชัดเจนนักเตะเหล่านี้กลับมาอยู่ในไทยหมดแล้วนะครับแล้วพอ หันกลับมามองอีกทีเนี่ย มันก็เป็นอารมณ์ที่แตกต่างไปเนาะเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยนะแม้ว่า J League เนี่ยก็ยังเป็น target ของเราแต่ J2 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจซึ่งไม่แปลกเลยนะครับที่เราจะได้เห็นนะว่าวันนี้เนี่ยมี3นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะปัจจุบันเนี่ยที่ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นแล้วก็ชัดเจนแหละว่า นี่มันเวใหม่นี่มันเจนใหม่ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติที่ยังคงเล่นกับซัปโปโรนะแต่ซัปโปโรในปีใหม่นี้เนี่ยนะครับในฤดูกาล 2025 เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดจะอยู่ใน J2 นะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นพัฒนาการของสุภโชคที่วันนี้นะครับสวมเบอร์ 7 แล้วนะคือเริ่มต้นจากเบอร์ 49 มาปีที่แล้วเบอร์ 19 ปีนี้เบอร์ 7 นะครับแทบจะกลายเป็นความหวังสำคัญของซัปโปโรในการที่จะ เรียกว่าสุภโชคต้องทำทุกทางนะครับเพื่อให้ทีมกลับมาโลดแล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับเราเห็นเจริญศักดิ์วงกรคือในส่วนของเท่เนี่ยต้องยอมรับว่า น่าจะเป็นช่วงเวลาที่งานหนักสุดๆอีกครั้งเพราะว่าเขาต้องไปสู้กับตำแหน่งนะครับ ที่สโมสรใหญ่อย่างเซเรโซโอซาก้าในเจลีกนะ เรียกได้ว่าการประกาศเสื้อหมายเลข 24 ก็เป็นการยืนยัน confirm อย่างชัดเจนว่าเจริญศักดิ์วงกรอยู่ในแผนของทีมแต่ว่าโอกาสจะเยอะหรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูอีกทีเพราะว่าเราก็รู้เราก็ทราบว่าเซเรโซโอซาก้านี่เป็นหนึ่งทีมที่นักเตะไทยของเรายังไม่สามารถไปปักหมุด ได้แบบชัดเจนส่วนอีกคนที่เพิ่งเดินทางไปญี่ปุ่นแบบล่าสุดสดๆร้อนๆก็คือเอกนิษฐ์ปัญญาที่ต่อยอดจากการเปิดตัวเล่นกับอุระวะเรดนะครับตอนนี้เนี่ยเล่นใน J2 กับ AEFC นะครับแล้วก็ได้เสื้อหมายเลข27นะครับ ผมเล่านะจุดๆนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นเอกลักษณ์อะไรบางอย่างของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะว่า ดรีมทีม 2025 เนี่ย มันค่อนข้างแตกต่างนะนี่ผมยังไม่พูดถึง นักเตะไทยที่มีทั้งไทยร้อยแล้วก็ลูกครึ่งในไทยลีกที่ก็เป็นกำลังหลักนะ ผมก็มองว่ามันเป็นอีกหนึ่งความท้าทายแล้วกันสำหรับทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันที่โอ้โห เวแบบนี้ ถ้า กล่าวย้อนไปเมื่อสัก5ปีที่แล้วนะครับคนที่ฟังพี่น้องบอลไทย ก็คงจะบอกบิ๊กแชมป์มึงเพ้อฝันมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเมื่อ5ปีที่แล้วนะ แต่วันนี้เนี่ยมันแทบจะเป็น new normal นะครับแทบจะเป็นเว ที่ทีมไทยของเรานะครับได้ทำแล้วให้เกิดนะครับเป็นภาพออกมาวันนี้ผมไม่กล้าออกตัวแรงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าออกตัวแรงไปก็บอกว่าโหบิ๊กแชมป์แค่แชมป์อาเซียนยังเป็นไม่ได้เลยนะครับในทีมชาติไทยยุคปัจจุบัน ซึ่งผมบอกแบบนี้นะครับถ้า เอาตรงๆนะถ้าจะเปลี่ยนเวหรือว่าจะแบบไปอีกทางนึงก็ต้องยอมทิ้งบางพื้นที่ไปนะครับอย่างอาเซียนคัพอย่างเงี้ย ในมุมมองของโค้ชอิชิก็บอกชัดเจนนะครับว่าอ่ะไม่ได้แชมป์ก็ไม่ได้เป็นไรแต่ว่า ให้ได้สร้างนักเตะให้ได้หาสายเลือดใหม่เพิ่มนักเตะทีมชาติไทยตัวเลือกให้มันเยอะขึ้นก็เป็นเวที่ดีอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคนไทย รู้สึกได้นะครับว่าเฮ้ยการไม่ได้แชมป์อาเซียนคัพมันก็ไม่ได้ตายนี่หว่าแต่ว่าการที่ไม่ได้ไปฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนี่ยอาจจะตายแน่ <laughs> ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหม่ที่ผมว่าคนดูบอลไทยอ่ะ ที่เขาดูมาหลายปีหรือว่าดูแล้วอยากจะเห็นอะไรที่มันพัฒนาอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ยผมว่าดรีมทีม 2025 นี่แหละน่าสนใจอาจจะไม่ได้เด่นดังในอาเซียนเหมือนของเวียดนามที่เขาโบทุกวันนี้นะ แต่ผมกลับมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีเหมือนกันนะว่า กับเอกลักษณ์ของทีมชาติไทยกับลูกครึ่งผสมนักเตะไทย ที่ออกไปค้าแข้งในเจลีกแล้วก็นักเตะไทยที่เล่นอยู่ในไทยลีกเนี่ยนะครับ ภายใต้การดูแลนะครับแล้วก็คุมทีมของอาจารย์มาซาทาดะอิชิเนี่ย มันจะไปได้ไกลถึงฝันจริงหรือไม่นะครับนี่ยังไม่รวมตัวเก่านะผมยังไม่ได้พูดถึงตัวเก่าเลยนะแต่อันเนี้ย พอมาผสมกันแล้วเนี่ยมันจะลงตัวหรือไม่ผมว่าปี 2025 น่าจะเป็นคำตอบที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะในรายการเอเชียนคัพจับตาดูให้ดีครับถ้าเราจูนกันติดแล้วทำได้ดีกับเอกลักษณ์แบบนี้ผมว่าเราอาจจะไปได้ไกล กว่าที่ หลายปีที่ผ่านมาเฝ้าใฝ่ฝันก็เป็นได้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับความสามัคคีความมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อในทิศทางและก็เวเดียวกันมาดูกันครับว่าทีมชาติไทยของเราจะทำได้หรือไม่ครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ